สวัสดีครับ วันนี้ข่าวฟุตบอลรายวัน มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปติดตามกัน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรามาเริ่มที่ข่าวแรก เชลซีจ่อคว้าตัวซิลวา สื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานว่า เชลซีใกล้ได้ตัวของเตียโก้ซิลวา ปราการหลังจอมเก่าของปารีสมาร่วมทีม หลังมีรายงานว่าสิงห์บลูได้ตกลงกับเตียโก้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะเซ็นสัญญาระยะสั้นหนึ่งปี สิงห์ปิดดิวฮาเวิร์ด เชลซีได้ตกลงค่าตัวของไคฮาเวิร์ด มิดฟิลด์ตัวรุกของเลเวอร์คูเซ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสิงห์บลูตกลงค่าตัวกับนักเตะรายนี้ได้ที่ เก้าสิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ สามพันห้าร้อยสิบ ล้านบาท และเตรียมเดินทางมาตรวจร่างกายกับเชลซีในช่วงสัปดาห์นี้ คาดว่าน่าจะเซ็นสัญญา ห้า ปีด้วยกัน ดาบคู่ต่อสัญญา จาวกิก้า รอดเวล อีกหนึ่งปี เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันจัดการขยายสัญญาให้กับฟิล จากิก้า และแจ็ค รอดเวล สองนักเตะตัวเก๋าออกไปอีกคนละหนึ่งปี จากิก้า วัย สามสิบแปด ปี ย้ายมาแบบไม่มีค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว และเขามีโอกาสลงเล่นให้กับทีมไปทั้งสิ้น สิบ เกม รวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ขณะที่รอดเวลก็ต่อสัญญาใหม่กับทีมออกไปอีกหนึ่งปีเช่นกัน หลังย้ายมาร่วมทีมด้วยสัญญาระยะสั้น หก เดือน เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา รอดเวล วัย ยี่สิบเก้า ปี มีโอกาสลงเล่นให้กับทีมเพียงแค่ สอง นัด เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา วิลล่าเล็งดึงทริปเปียร์คืนลีกผู้ดี แอสตันวิลล่าตกเป็นข่าวสนคว้าตัวคีแรนทริปเปียร์ ฟูลแบ็กของแอตมาดริด กลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ในช่วงซัมเมอร์นี้ ทริปเปียร์วัย ยี่สิบเก้า ปี ย้ายจากสเปอร์มาอยู่กับแอตมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว โดยเขาลงเล่นให้กับแอตมาดริดไปทั้งสิ้น สามสิบสาม เกม รวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของคีนสมิธ มีปัญหาในแนวรับ เสียไปถึง หกสิบเจ็ด ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งกลายเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดเป็นอันดับสองของลีก ทำให้สมิธต้องการเสริมแกร่งในแนวรับเพื่อสู้ศึกฤดูกาลหน้า เลสเตอร์เปลี่ยนใจจับเมนดี้ต่อสัญญา สอง ปี เลสเตอร์จัดการต่อสัญญาใหม่ให้กับเมนดี้ออกไปอีก สอง ปีแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาหมดสัญญากับทีมไปแล้ว เลสเตอร์ได้เปลี่ยนใจ จัดการจับเมนดี้ต่อสัญญาใหม่กับทีมออกไปอีก สอง ปีเรียบร้อย สำหรับเมนดี้ย้ายจากนีซทีมในลีกเอิงมาอยู่กับเลสเตอร์เมื่อปี สองพันสิบหก และเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เขาได้โอกาสลงเล่นให้กับเลสเตอร์เพียงแค่ แปด นัดรวมทุกรายการ บรูโน่ลั่นปีหน้าเจ๋งขึ้นอีก บรูโน่ เฟร์นันเดส กองกลางของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ประกาศลั่นในฤดูกาลหน้าจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าเดิมอีก บรูโน่ย้ายมาเล่นกับปีศาจแดงในช่วงเดือนมกราคม และระเบิดฟอร์มสุดยอดยิงไป สิบสอง ประตู แปด แอสซิสต์จาก ยี่สิบสอง นัดทุกรายการ ผมมั่นใจว่าผมยังสามารถช่วยทีมได้มากกว่านี้ ผมเชื่อว่าผมยังสามารถเค้นศักยภาพของตัวเองออกมา เพื่อพาทีมของเราไปข้างหน้าให้ดียิ่งขึ้นไปอีก บรูโน่วัย ยี่สิบห้า ปี เปิดใจ สำหรับข่าวฟุตบอลในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ